โอเคฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับวิธีการบริหารพอร์ตนะครับตามทุนของเราเลยนะครับว่า เรามีทุนเท่าไหร่แล้วควรบริหารยังไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการที่เราจะบริหารทุนเนี่ยนะครับเราต้องมีวัตถุประสงค์นะครับของการเทรดในแต่ละพอร์ตยังไงเพราะว่าบางคนนะพอร์ตกินใช้พอร์ตที่แบบฉันอยาก bet อะพอร์ตระยะยาวนะครับพอร์ตถือยาวพอร์ตเป็นเหมือนกับ เทรดเพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมวัตถุประสงค์ของการเทรดมันก็จะมีแตกต่างกันไปซึ่งไอ้ตรงวัตถุประสงค์ตรงนี้แหละนะครับที่มันจะทำให้เราจะต้องบริหารความเสี่ยงในการเข้าเทรดในแต่ละครั้งด้วย โอเคไหมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้ผมจะแชร์เรื่องอะไรบ้างคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ คือหลักๆแล้วเนี่ยนะครับหลักๆแล้วเนี่ยนะ การบริหารพอร์ตนะครับมันคือการที่ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือการจัดสรรเงินนะครับบริหารหน้าตักแหละเช่นเรามีทุนเท่านี้ เราจะบริหารยังไงให้มันเติบโต นะครับหลักการง่ายๆเลยก็คือคงไม่มีใครที่แบบอยากจะให้พอร์ตมันแตกถูกปะนะครับก็หลายๆคนก็อยากจะให้มันโตทั้งนั้นแหละ แต่ที่สำคัญคือแล้วมันโตยังไงได้บ้างล่ะ นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับวิธีการง่ายๆเลยนะก็คือการที่เราต้องตั้งเงินทุนของเราก่อนนะครับเงินทุน เราต้องตั้งเงินทุนของเราก่อนเลย เงินทุนตรงเนี้ยนะครับเงินทุนตรงนี้ผมใช้คำว่าเงินลงทุนแล้วกัน เงินลงทุน กับเงินเก็บเนี่ยคนละเรื่องนะ เงินลงทุนคือเงินลงทุนเงินเก็บคือเงินเก็บ ถ้าเราบอกว่าเราเอาเงินเก็บมาลงทุนก็คือเงินลงทุนนะไม่ใช่เงินเก็บแล้วนะ เก็ตยัง เงินลงทุนเท่ากับเงินลงทุน เท่ากับแบบนึงนะ เงินลงทุน ไม่ใช่เงินลงทุน ไม่ใช่เงินอะไรนะไม่ใช่เงินเก็บเท่ากับเงินลงทุนนะไม่ใช่นะ เงินลงทุนเท่ากับเงินลงทุนครับ หรือ เงินเก็บก็เท่ากับเงินเก็บแต่ถ้าเราเอาเงินเก็บ มาลงทุนมันจะกลายเป็นเงินลงทุนเท่ากับเงินลงทุน เงินลงทุนคือเงินที่ พร้อมที่จะรับความเสี่ยงเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเคยได้ยินไหม <laughs> โอเคไหม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงหรือแม้กระทั่งอยู่เฉยๆก็เสี่ยง ยุคนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ แค่อยู่เฉยๆก็เสี่ยงแล้วนะ หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักวิกฤตโควิดใช่ป่ะ หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักวิกฤตการเงินต่างๆนะครับ ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเชื่อว่า แค่อยู่เฉยๆก็เสี่ยงแล้ว ไม่จำเป็นต้องลงทุนเลย อ่ะยังไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาเริ่มลงทุนนะครับแค่คุณอยู่เฉยๆคุณก็เสี่ยงเอาจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยง disrupt นะครับจากเศรษฐกิจจากเทคโนโลยีจากวิกฤตต่างๆหรือว่าจากการเปลี่ยนแปลงของ เจน การเปลี่ยนแปลงของโลก ใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับแน่นอนเราพอเราเอาเงินเข้ามาลงทุนในตลาดการลงทุน มันก็มีทั้งได้และมันก็มีทั้งเสีย ฉะนั้นเงินลงทุนเนี่ยมันเลยเท่ากับเงินลงทุนและเงินลงทุนเนี่ยมันก็ต้องเป็นเงินที่เรายอมรับในการ สูญเสียหรือว่าสูญหายไปได้ ฉะนั้นก็เท่ากับว่า เงินลงทุนตรงเนี้ยมันก็ต้องดูว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าบอกว่าวันนี้เรามีเงินที่เราจะมาลงทุน 100,000 บาท ถามหน่อยว่าเงิน100,000 บาทตรงนี้เรา สามารถ เราสามารถยอมรับมันได้ไหมถ้ามันหายไป คำว่ายอมรับได้ไหมคือหมายถึงว่าแบบ ถ้ามันหายไปอ่ะคุณโอเคไหมไม่ได้หมายความว่าจะให้มันหายไปนะแต่ถ้า worst case scenario เลยว่า มันหายไปจริงๆชีวิตของคุณจะเป็นยังไง เช่นถ้าบอกว่า100,000 บาทมันหายไปเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สามารถรับได้เพราะว่าเงินมันหายไปเยอะมากๆแสดงว่าเราไม่คู่ควร กับการเอาเงิน 100,000 มาลงครับ แล้วก็อาจจะลองมาถามตัวเองว่าแล้วฉันเหมาะกับเท่าไหร่ล่ะ อาจจะเหลือ 50,000 ไหม ถ้าตัวเลขมันกลายเป็น 50,000 แล้วถ้าเรารับความเสี่ยงได้50,000 โอเคถ้าหายไปก็ ชีวิตฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน จะต้องส่งผลกระทบในระยะยาวเลยอ่ะ งั้นแสดงว่าเราก็เหมาะกับ 50,000 นั่นแหละครับ เราก็เอา 50,000 มาลง อ่ะทีนี้ พอเรา 50,000 มาลงนะครับมันก็ต้องมาเรื่องของความเสี่ยงอีก สมมติว่าเราบอกว่าเราเอาเงิน 50,000 นะครับเงินลงทุนเนี่ยมา 50,000 บาทสมมุตินะครับ 50,000 บาท อ่ะเอาเงินลงทุน 50,000 บาทถ้าตีเป็นดอลลาร์ก็จะประมาณสัก 1,200 ดอลลาร์ไหม 1,200 1,300 ไหมประมาณนั้น นะครับ 1,200 1,300 ทีนี้ 50,000 บาทใช่ป่ะเอามาลงทุน 50,000 บาทก็ต้องมาดูว่าแล้ว 50,000 บาทเนี่ยถ้าเราลงไปทีเดียวเลย 50,000 แล้วถ้า 50,000 นั้นมันหายไปเราก็คงจะรับไม่ได้ใช่ป่ะเราก็ซอยอีกครับ ซอยความเสี่ยงเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อการเทรดอีกได้นะ คือเหมือนกับว่าซอยในรูปแบบของการลงทุนเขาเรียกว่าต่อ per trade ของผมจะเรียก per trade นะ เขาเรียกว่า risk per trade มันคือการความเสี่ยงต่อการลงทุน ต่อหนึ่งครั้งอ่ะ ผม แนะนำให้เราตั้งตีตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะเราหาเป็นเปอร์เซ็นต์มา บางคนบอกว่า เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี บางคนบอก แค่ 5% ฉันก็เสี่ยงมากแล้ว แต่บางคนบอก ฉันสามารถรับได้ 10% เลย บางคนบอก 5% เอ้ยบางคนบอก 5% ก็เสี่ยงจัดเลยผมรับได้แค่2ครับ บางคนบอกว่า2ก็รับไม่ได้ละอ่ะเหลือ1ถ้า1รับไม่ได้จริงๆก็เหลือแค่ 0.5 ไง 5% อ่ะ พอเราซอยมาแบบเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้เรา ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการเทรดถูกไหม ก็คิดง่ายๆแล้วกัน มีเงินอยู่ 100% ถ้าเทรด risk per trade เอามาเทรดครั้งละ 5% คุณต้องเทรดให้ ผิดทางอ่ะ20 ครั้งครับ สมมติว่ามี 100% 100% นะครับ100นะ ทองคำลงมานะครับ สมมติ 100% เนี่ยนะครับเรา รับความเสี่ยงได้ที่ 5% แสดงว่าเราจะเทรดเท่าไหร่ครับ รับความเสี่ยงได้ 5% นะ ก็คือเราเทรดได้20 ครั้งเลยนะ ก็คือเอาง่าย20 ครั้งถ้าคุณแพ้ติดต่อกัน20 ครั้งอะพอร์ตแตกคุณแตกเลย อ่ะ ถ้าบอกว่าไม่ฉันอยากได้มากกว่านี้หมายถึงว่าแบบมันเสี่ยงไปอ่ะขอ2ได้ไหม ก็แสดงว่าเราเทรดได้50 ครั้งอ่ะ ถ้าคุณเทรด50 ครั้งแพ้ติดต่อกันอ่ะพอร์ตคุณแตก บกรับไม่ไหวเหลือสัก 1% ได้ไหม คุณต้องเทรดให้มันแพ้ติดต่อกัน100 ครั้งครับคุณถึงพอร์ตจะแตกเห็นปะ get ยัง จากตอนแรกที่เราบอกเอาเงินลงทุนเนี่ยมาลง 50,000 มันไม่ได้ลงทีเดียว 50,000 นะมันถูกซอยไปเปอร์เซ็นต์อีก เห็นปะพอซอยเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเนี่ยนี่คือความเสี่ยงต่างหากที่คุณใช้ครับ มันจะมีไหมเนี่ยเทรดครั้งละ 1% เทรดครั้งละ 1% นะแพ้ติดต่อกัน100 ครั้งเนี่ย พอแตกอะ แพ้ติดต่อนะ แล้วผิดทางไม่ใช่ผิดพี่ติดต่อดิ แพ้ผิดทางอะเอาง่ายว่าแพ้อะ100 ครั้งอะครับทุกคนคิดดูว่าแพ้100 ครั้งนี่ ผมว่าต้องหยุด ควรหยุดตั้งแต่10 ครั้งแล้วมั้งถูกไหมใช่ไหมครับควรหยุดตั้งแต่10 ครั้งหรือ20 ครั้งแล้วอะ ไม่ต้องให้ถึง100หรอกเอาจริงๆถูกไหมฮะถ้าพูดถึงตามหลักจริงๆใช่ป่ะในการลงทุนอะ เราก็ควรจะหยุดแล้วอะ ยกเว้นว่าเราไม่ได้เทรด 1% ไง บางคนนะครับไม่เข้าใจไม่รู้ฉันฟาดเข้าไปเลย 50,000 บาทต่อการลงครั้งหนึ่งก็คือแบบ all in อะ อ่ะ ถ้าสมมติใครบอกรู้สึกว่าอยาก all in ใช่ป่ะง่ายๆครับไม่มีอะไรยาก แบ่งมาเลยครับรับได้เท่าไหร่มีเงินทุน 50,000 all in ใช่ไหม รับได้เท่าไหร่ครับ all in 1,000 บาทใช่ไหม ก็เอา 1,000 บาทมา all in อะนะครับ ถูกไหม ไหวที่ 1,000 บาทไหม ถ้ามากกว่า 2,000 หรือยังไงครับ 3,000 ดีไหม ก็100 เหรียญ ตอนนี้มัน 3,500 ไหมอ่ะ 3,500 100 เหรียญ หมายถึงว่า 3,500 3,500 บาทเนี่ยเท่ากับ100 เหรียญเนาะ เนี่ยแบ่งมา100 เหรียญดีไหม นะครับมา all in เรายังเหลือนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราเอาทุน 50,000 มา all in นะครับเราแบ่งออกมา ถ้ามันหาย มันก็เท่ากับ0ใช่ไหม อ่ะถ้ามันหายไป นะครับ100เนี่ยมันก็จะเท่ากับ0อ่ะเท่ากับ0แต่ถ้าสมมุติว่าไม่หายไปล่ะ100ตรงเนี้ยมันอาจจะกลายเป็น นะครับ 1,000 ก็ได้ครับ 1,000 เหรียญนะฮะ หรือว่ามันจะกลายเป็น 5,000 เหรียญก็ได้เหมือนกัน นะครับ แบบนี้เป็นต้น เราไม่ได้เอาเงินทุนทั้งหมดที่เรามาลงเนี่ยครับมา all in ตั้งหาก เราแบ่งตรงนี้มา100 เหรียญ สมมติแบ่งมา 3,500 ตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่ครับ 3,500 ตรงนี้ก็เหลือ 46,500 ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็ 46,500 เนี่ยมาลงทุนแบบปกติครับ หรืออีกแบบหนึ่งคือ ไม่ต้อง all in ด้วยทุน แต่เทรดตรงเนี้ยให้ได้กำไรก่อน เทรดตรงเนี้ยให้ได้กำไรเทรดฝั่งขวาเนี่ยให้ได้กำไร แล้วค่อยโยกกำไรฝั่งขวาเนี่ยมา all in ครับ ถ้าหายอย่างน้อยขาดทุนกำไร เข้าใจยัง ฉะนั้น นะครับการบริหารพอร์ตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ยกเว้นว่าเราจะถือพอร์ตหลายพอร์ตอีลุงตุงนางหน่อย พอร์ต bet ก็มีพอร์ตหลักก็มาพอร์ตนู้นพอร์ตนี้พอร์ตนั้นเยอะ พอเยอะเสร็จปุ๊บมันบริหาร เริ่มสับสนละ จะกดพอร์ตนี้จะโยกเงินไปพอร์ตนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ดีผมแนะนำนะให้เริ่มจาก พอร์ตเดียวก่อน หรือถ้าอยากจะลองเริ่มบริหารก็เริ่มจากสัก2พอร์ตก่อน นะครับแล้วก็ลองระบุหน่อยว่าแต่ละพอร์ตนั้นน่ะ วัตถุประสงค์ของการลงทุนของเราเราลงทุนเพื่ออะไร หรือเราต้องการกำไรยังไงอยากให้มันเติบโตระยะยาวไปสั้นไปเรื่อยๆไหม หรือยังไงดีครับ คือทำไมผมถึงแนะนำให้มันมีพอร์ต bet ครับพอร์ต bet ตรงนี้แหละนะครับที่จะทำให้เราได้ เอาเงินมาเติมพอร์ตหลักให้มันใหญ่ขึ้นครับ เช่นเรามี100เหรียญนะครับแต่เราหวดถ้าเราเสียมันเสียแค่100ใช่ไหม แต่เวลามันได้อาจจะได้1,000ครับหรือ 5,000 ถ้าเราเอา1,000เหรียญมาเติมตรงเนี้ย จาก 50,000 เนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ 85,000 เลยนะครับถูกปะ เพราะ1,000เหรียญมัน 35,000 เอามาเท่าไหร่มาเติมตรงเนี้ยสมมติเอา100เหรียญมาหวดไปหวดนะครับแล้วบวก1,000เหรียญนะ จาก 50,000 ตรงเนี้ยที่เรามีทุนในการเทรดตรงนี้อยู่แล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ 85,000 แต่ถ้าสมมุติเราเอาตรงนี้ไปหวดแล้วถ้ามันหมดมันหมดเลยนะ นี่คือแนวคิดที่สำหรับคนที่ไม่ได้มีพอร์ตที่ใหญ่จริงๆครับ คำว่าพอร์ตที่ใหญ่จริงๆคือหลักแสนเหรียญเลย เราจะไม่ได้เอาเงินทุนหลักๆของเราเนี่ยมา all in ครับ แล้วไอ้พอร์ตตรงเนี้ยมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น แล้วไอ้พอร์ตที่มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเนี่ย สมมุติตอนแรกเนี่ยเราเทรด 50,000 บาท 1% ของ 50,000 มันเท่าไหร่คือ500ใช่ไหม อ่ะ500ถูกไหมครับ500สมมุติว่าเราใช้ 1% นะครับในการเทรด ใช่ไหม 1% มันเท่ากับ500บาท ใช่ไหมครับ500 บาท ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ไอ้ทุนตรงเนี้ยที่เราไปหวดมา100เหรียญเนี่ย นะครับมันโตขึ้นมาเท่าไหร่ มันโตขึ้นมา1,000เหรียญมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 85,000 ใช่ไหมครับ 85,000 พอ 85,000 ตรง 1% ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น850 บาท เห็นไหม แล้วถ้าสมมุติเราผสม win rate เข้าไปล่ะ win rate และ R เข้าไปถ้าเราบอกว่าวันนี้เราเทรด RR 1:3 ไม่ต้องเอาเยอะมาก ลอง1:2 1:3 ก่อนอ่ะผมยกตัวอย่าง1:3 ก่อน นะครับซึ่งทำได้สบายอยู่นะครับ1:3 ถ้าสมมติว่าวันนี้เราบอกว่าเราเทรด RR risk ต่อ reward risk คือ RR นะ risk คือความเสี่ยง reward คือผลตอบแทน ถ้า R เราบอกว่าเรา R ได้ RR 1:3 นะครับเท่ากับ มันก็คือจะเอา850 บาทเนี่ย เวลาเสียเสีย850เวลาเสียเสีย850นะครับแต่เวลาได้คูณ3เข้าไปเท่าไหร่ ทุกคนกดเครื่องคิดเลขให้ผมหน่อย850คูณ3ได้เท่าไหร่850คูณ3เท่าไหร่ครับใครอยู่ใกล้เครื่องคิดเลขกดให้ผมหน่อยครับ850คูณ3คูณ3มา เท่าไหร่ครับ 2,550 เห็นไหม เนี่ย ถ้าเราพอร์ต500เหมือนเดิม เราก็จะได้ 1,500 เวลาเสียเสีย500เวลาได้ได้ 1,500 อันนี้คือ1 ต่อ 3ใช่ไหม นะครับเห็นไหม เรามันก็สามารถทำให้เราเลยครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เราพอร์ตโตไงพอร์ตหลักเราโต แล้วพอเราบอกว่าเราอยากจะแบ่งกำไร หมดละ2,550เราก็บอกว่าอยากแบ่งกำไรสัก เท่าไหร่อ่ะไปเทรดดีอ่ะอาจจะ550 บาท ไป bet ดูจาก550อาจจะกลายเป็น 5,000 หรืออาจจะกลายเป็น 2,000 แล้วก็ 2,000 มาเติมพอร์ตหลัก ย้ายมาพอร์ตหลัก เห็นไหม get ยัง ก็ rebalance นี้ตลอดถ้ามันเสียไม่เป็นไรก็รอได้กำไรจากพอร์ตนี้ มาใส่ค่อย bet โอเคไหม แต่ระบบเทรดแต่ว่าวิธีการบริหารพอร์ตตรงนี้นะครับทุกคนจะต้องฝึกนะครับ ฝึกก่อน ฝึกก่อนแล้วก็ต้อง มีเทคนิคนะครับการเทรดด้วย ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ ฉันได้แนวคิดนี้แล้วแล้วไปหวดเล่นเลยนะครับโดยที่ ยังไม่มีความรู้ในการเทรดเพียงพอ มันก็อาจจะทำให้เกิดเคสที่ว่า เราแพ้ไปแล้ว1ครั้ง แพ้แล้ว2ครั้ง3ครั้งสมมุตินะออก risk 1% ก็จริง แพ้ติดต่อกัน5ครั้งหมดไป 5% แล้วก็ หงุดหงิด นะครับโลภอยากเอาคืน เพิ่มความเสี่ยงครับจาก1ซัดเป็น5ครับ ซัด5ไปอีกปุ๊บแพ้อีกไม้หนึ่งครับไม่ยอมฮะ ซัดไปอีก 10% ครับปึ้งไม่ยอมครับอีก10นะครับอัดไป20ครับอารมณ์มันมาไง สุดท้ายพอร์ตแตก จากปกติ มันจะอยู่ได้นานใช่ไหมพอร์ตเนี้ย มันอยู่ไม่ได้นานเพราะอารมณ์ครับคนเราเนี่ย มันจะหมดก่อนเพราะว่าเรา overtrade นี่แหละไม่ตามแผนจาก1จาก2ที่ว่าไว้ใช่ไหมกลายเป็น20กลายเป็น30 50 all in เลย ไม่พอเท่าไหร่ฮะเติมเงินเข้ามาอีก นะครับก็ปล่อยลากกันไป อ่ะฉะนั้น วิธีการนะครับถ้าเรามีเทคนิคดีแล้ว นะฮะแล้วก็มีวิธีการ manage port ที่ดีเนี่ย มีแต่โตกับโตนะพอร์ตอะนะครับมีแต่โตกับโต ถ้าเราไม่ overtrade ถ้าเรามีวินัยถ้าเรามีการจัดสรรเงินที่ดีนะครับ technical บวก mindset การบวก mindset บวก mindset คือแนวคิดการเทรดของพวกจิตวิทยาแล้วก็บวกกับ money management หรือว่าการ manage port นะครับการบริหารหน้าตัก มันทำให้พอร์ตของคุณโตแล้วคุณก็เทรดได้ตลอดเลย เคลียร์ไหม นะครับอ่ะนี่แหละ ส่วนทุนที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับคนที่มีทุนที่ประมาณ1,000 เหรียญนะผมแนะนำไม่ควรเกิน 5% ใครที่มีทุน1,000 เหรียญ นะครับไม่ควรเกิน 5% นะผมแนะนำประมาณนี้ไม่ควรเกิน ไม่ควรเกิน น้อยกว่า 5% แล้วกันน้อยกว่า 5% เอ๊ะอันนี้มันเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าวะเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยจะได้นะเหมือนจะเป็นเครื่องหมายอันนี้น้อยกว่าไหม นะครับ อันนี้น้อยกว่าปะอันนี้ถูกไหมเนี่ยนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือน้อยกว่า 5% นะครับถ้า1,000 เหรียญ แต่ถ้า 3,000 เหรียญผมว่า 5% มันก็ดูเยอะไปนะ 3,000 เหรียญก็ ถ้าใครรับได้ผมก็ว่ามันก็ยังได้อยู่นะ 5% อาจจะแบบก็ยังถือว่าต้องใช้คำว่าอะไรห้ามมากกว่าคือ maximum อ่ะคือ max ของมันคือ 5% อ่ะ สำหรับผมนะอันนี้สำหรับผมนะกันผมใช้เนี่ยผมน่าจะเข้าใจผิดอ่ะเอาดีกว่า เอาไม่เกิน 5% แล้วกัน 3,000 เหรียญก็ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มขยับไปที่ 5,000 เหรียญนะครับหรือว่า 10,000 เหรียญเนี่ยผมตีไป 10,000 เหรียญแล้วกัน ถ้า 10,000 เหรียญเนี่ยครับ risk ที่ควรออกเนี่ยครับก็คือไม่ควรเกิน 3% นะสำหรับผมไม่ควรเกิน แต่ก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมแนะนำเฉยๆนะครับก็ แต่สุดท้ายก็ต้องมาถามตัวเองว่าเรา ไหวกับการเทรดหรือเปล่า นะครับอันนี้คือพอร์ตตัวเองนะไม่ใช่พอร์ตกองทุนนะครับ พอร์ตกองทุนไม่สามารถออกความเสี่ยงขนาดนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วคุณโจดอดาวแน่นอน นะครับ ถ้าพอร์ตผมกระโดดไปแสนแล้วกันนะครับ พอแสนเหรียญเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ออก risk เกินนะครับ 1-2% ครับไม่ควรเกินนี้เลย นะครับไม่ควรเกินนี้นะครับถ้าพอร์ตล้านเหรียญนี้ยิ่งแล้วใหญ่ครับ พอร์ตล้านเหรียญนี่คือออก risk นะครับไม่ควรเกิน นะครับไม่ควรเกินนะ 1% ครับ <laughs> และถ้าพอร์ต10ล้านนะครับก็ลงไปเรื่อยๆครับพอร์ต10ล้านก็ พอร์ต10ล้านเหรียญนะครับ พอร์ต10ล้านเหรียญเนี่ยครับ ไม่ควรเกิน 0.5% ครับ มันลงเรื่อยๆครับมันลงเรื่อยๆเพราะว่าจำนวนเงินมันเยอะครับหรืออาจจะแบบประมาณ 0.6 ได้แต่ไม่ควรเกิน1 max ผมว่า1นี่คือเยอะมากนะ ถ้า1คุณคิดง่ายๆว่าหายไปทีละหมื่นเหรียญนะ ฮะทีละหมื่นเหรียญนะอันนี้ก็ทีละพันเหรียญนะ ครับล้านเหรียญนะ ก็รถคันหนึ่ง35,000ก็อันนี้350,000ครับประมาณนั้น โอเคก็อันนี้คือแนะนำพอร์ตนะครับสำหรับคนที่มีพอร์ตเท่าไหร่ก็ลองไป manage ดู ส่วนคนที่เทรดพอร์ตต่ำกว่า500นะครับก็ ผมว่าก็ประมาณ 5% ผมว่า 5% นี้เป็นอะไรที่ เป็นตัวเลขสมเหตุสมผลอยู่นะ สำหรับพอร์ตเล็กนะฮะสำหรับพอร์ตเล็ก 5% ไม่ได้ถือว่าเยอะมาก นะครับแต่ถ้าสมมุติใครที่ รับไม่ได้จริงๆก็กดเหลือ2เหลือ3เหลือ4ได้หมดเลย แล้วแต่บุคคล นะครับแต่พอร์ตยิ่งใหญ่ยิ่งต้องลดความเสี่ยงนะครับเพราะจำนวนเงินมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วเราค่อยไปสู้เอาเรื่องของพวก risk ต่อ reward แล้วก็ win rate เอา นะครับเช่นคุณอาจจะทำ win rate ได้60 70 80แล้วแต่ risk ต่อ reward อยู่ประมาณ1ต่อ3ถึง1ต่อ7 1ต่อ8 1ต่อ10อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ก็ลองดูว่าแบบไหน ยิ่งคุณต้องการ win rate สูงๆเนี่ยอาจจะทำให้ risk ต่อ reward ของคุณมัน ต่ำลงนะครับอาจจะเหลือ1ต่อ2 1ต่อ3เหลือ1ต่อ 1.5 1ต่อ2 1ต่อ 1.7 อะไรเงี้ยครับถ้า win rate สูงๆนะแบบ70 8 90 80 90อย่างเงี้ย แต่ถ้า win rate ของคุณอยู่ประมาณสัก70นะครับ60 70เนี่ยผมว่าประมาณ risk reward 1ต่อ4 1ต่อ5เนี่ยทำได้ นะครับ1ต่อ4 1ต่อ5ทำได้ ถ้าคุณต้องการ risk ต่อ reward สูง แต่คุณ แล้วก็ win rate สูงด้วยนะครับอาจจะทำให้เราเทรดได้ ไม่บ่อย นะครับไม่บ่อยออกไม้ไม่บ่อยมากนะครับไม่บ่อยมาก โอเค อ่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับระบบเทรดนะครับประมาณนั้นโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับแล้วเจอกันใครที่ลงคลาสเรียนไว้เจอกันในวางแผนเทรดนะครับวันพรุ่งนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับ เจอกันในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ